สนับสนุนโดย เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการดาราวาไรตี้ค่ะเปิ้ลค่ะ
สวัสดีครับ ดาราวาไรตี้ครับ เลยนะครับ
เจอกับเราเหมือนเคยค่ะสัปดาห์นี้ค่ะดาราวาไรตี้นะคะก็ยังมีข่าวข่าวนะคะ
ถูกต้องครับ
เกี่ยวกับความร้อนความฮอตของคนในหน้านิตยสารต่างๆเนี่ยมาฝากกันเช่นเคยค่ะในช่วงของเบรกที่หนึ่งค่ะ
ถูกต้องครับส่วนที่สองฮะเราก็พาไปเป็นภาพบรรยากาศบวงสรวงละคร
อืม อ่า ค่ะ อืม
สองเรื่องด้วยกัน แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวรอมาติดตามกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ในเบรกที่สามค่ะ กิจกรรมดีๆก็มีมาฝากกันเช่นเคยเอาใจสาวๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแต่ละหนุ่มที่เลือกมานี่นะคะ
ครับ
นอกจากจะถูกใจเจ้แล้วนะคะเชื่อว่าสาวๆหลายคนก็ถูกใจเหมือนกันค่ะ
อ่าฮะ แต่ว่าจะเป็นใคร
ฮะ ต้องติดตามกันในเบรกที่สามค่ะ
ถูกต้องเบรกแรกของเราครับกับช่วง
อืม
Hot on Top นี่เลยวันนี้อยากบอกว่า
ค่ะ
Hot แล้วก็ Hot มากๆอืม
ใช่ค่ะจะหาถ้าจะไม่พูดถึงเธอเนี่ยนะคะก็ไม่ได้เลยทีเดียวนะคะเพราะว่าเธอคนนี้นะคะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะเธอเป็นกระแสขึ้นมามากมายเลยทีเดียวนะคะหลังจากที่หายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงไปพักใหญ่ๆ
ครับ อืม
เพื่อไปเอาดีนะที่เมืองนอกเมืองนานะคะสำหรับสาวคนนี้ค่ะ
ครับ
สาวซาร่ามาลากุลเลนของเราค่ะหลังจากที่มันมีภาพหลุดนะคะในหน้าหนังสือพิมพ์หัวใหญ่ของเมืองไทยเราเป็นภาพหนึ่งภาพในฉากของภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่เธอเล่น
ถูกต้องครับ อืม ครับ ครับ
ซึ่งมันเปิดหน้าอกออกมาถ้าเราจำกันได้แล้วก็มีการเห็นเนื้อหนังมากขึ้น
ประมาณนั้นประมาณนั้นอืม อืม
งานนี้ซาร่าเลนซาร่ามาลากุลเลนของเรานะคะก็เลยตกเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาค่ะและวันนี้ค่ะเมื่อเธอร้อนขนาดนี้
ครับ อืม ครับ
ทาง เอฟ เอช เอ็ม ค่ะนิตยสารหนังสือสำหรับผู้ชาย
ครับ
ก็เลยไม่รอช้าที่จะจับเธอขึ้นปกอีกหนึ่งครั้งค่ะกับซาร่ามาลากุลเลนจ้า
ใช่ อืม ถูกต้องครับดูหน้าปกอาจจะยังมีความเซ็กซี่นิดนึง
นี่นิดแล้วเหรอ
นิดนิดนึงนี่แบบว่า
ปกติ เอฟ เอ็ม เนี่ยเขาจะไม่ค่อยเปิดอย่างนี้นะ
อันนี้แบบว่าฝรั่งไงเจ๊อันนี้เป็นแบบว่าเป็นฝรั่งไงเอ
พี่ดูเหมือนว่ามือเขาท่าทางจะไม่มิดนะ
อ เออ แม่เขาให้มาเยอะนะฮะ
<laughs> เอ อประมาณแบบนั้นนะจ๊ะอ่ะก่อนที่เราจะไปดูด้านในนะคะสำหรับ เอฟ เอช เอ็ม ปักนี้นะคะสาวซาร่ามามาลากุลเลนของเราเนี่ยนะคะไปทำความรู้จักกับเธอสักนิดนึงดีกว่าค่ะว่าเธอมีชื่อเสียงเรียงนามว่าอย่างไร
ครับ ครับ
และก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงได้อย่างไรบ้างค่ะ
ถูกต้องครับมากันที่วันเกิดก่อนแล้วกันนะก็ชื่อจริงแล้วกันซาร่ามาลากุลเลนนะฮะหรือว่าซาร่าแอนเลนนะครับเกิดเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะฮะที่เกาะกวมนะครับสหรัฐอเมริกานะครับอย่างที่รู้กันอยู่แล้วก็เป็น
อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ทั้งนักแสดงนะครับเป็นนางแบบนะครับเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือแจ้งเกิดกับผลงานเนี่ยคือเป็นมิวสิกวิดีโอของ Friday Friday I'm in Love เมื่อปี สองพัน พันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับแล้วก็
ค่ะ
เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะฮะหลังจากได้เป็นนางแบบโฆษณานะฮะเป็นโฆษณาเรียกเป็นไง
อืม โฆษณาอืม ครีมทาผิวยี่ห้อหนึ่งสำหรับเด็ก่ดีกว่าอะ
อาประมาณนั้นแล้วก็มีผลงานเดินแบบถ่ายแฟชั่นค่อนข้าง
ค่ะ อืม เยอะ
เยอะเหมือนกันนะครับรวมไปถึงละครนะอย่างเช่นเรื่องในฝัน
ค่ะ
นะฮะเขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นหนึ่งเรื่องที่เรียกเป็นการแจ้งเกิด
อ่ะ
ของสาวซาร่าได้นะรวมไปถึงละครภาพยนตร์ก็ยังมีอีกเหมือนกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นเพราะรักครับผมรวมไปถึงพยัคฆ์ร้ายส่ายหน้าแล้วก็มีการเดินแบบถ่ายแบบอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับอืม
ใช่ค่ะก็รอรู้นะว่าหุ่นอย่างนี้นะคะรูปร่างหน้าตาแบบนี้แน่นอนค่ะ
ครับ
ตลาดบ้านเรานะเป็นที่ต้องการมากค่ะซาร่านะคะก็เลยนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะคะที่ถูกจับให้เดินบนแคทวอล์กนะในงานแต่ละงานที่สำคัญสำคัญนะคะ
อืม ครับ
ของวงการบันเทิงไทยบ้านเราเองค่ะ ด้านผลงานละครกันบ้างค่ะสาวคนนี้ก็มีมาให้ชมกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับ
เริ่มต้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ค่ะกับละครเรื่องหัวใจสองภาคนะคะคู่กับหนุ่มบุ๊กดนุพลค่ะปุณการของเราเองค่ะ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ หัวใจยางวงเล็บอยากมีรักนะคะ คู่กับหนุ่มลีโอพุทธค่ะปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
อืม ครับ
อีกเช่นกันค่ะ กับละครเรื่องอมตะคู่กับคุณดอนธีระธาดานะคะแล้วก็เล่นคู่กับคุณชาติชายงามสันนะคะ
ครับ อือฮึ
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า กับสุสานคนเป็นรับบทเป็นอุสาคู่กับคุณชาติชายงามสันค่ะปี
ครับ ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ค่ะ ข้ามขอบฟ้ามาเพื่อรักค่ะเรื่องนี้ก็เล่นคู่กับคุณดอนธีระธาดาอีกหนึ่งครั้ง
อืม โอ้โห
หลังจากที่แจ้งเกิดกันไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ กับอมตะนั่นเองค่ะแล้วหลายคนก็ลุ้นนะคะ
ครับ
ให้คู่นี้เป็นคู่จิ้นกัน
ผมรู้สึกว่ามีความเป็นอินเตอร์มีความเป็นลูกครึ่งทั้ง่คู่เลย
อืม ใช ดูเหมาะกันมากๆเลยนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ
และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ กับละครเรื่องในฝันค่ะรับบทเป็นนะคะ
อืม
เจ้าหญิงพันพิราชแห่งพรหมินทร์คู่กับพี่ตุ้ยธีรพัฒน์สัจกุลของเรานั่นเองค่ะ
โอ้เป็นไงบ้างตอนนั้นโอ้โหอืม
ดังทีเดียวเลยเพราะพี่ตุ้ยแล้วกำลังหล่อกำลังหอมเลยเออ
ถูกต้องนะครับเออตอนนี้ก็ยังรออยู่
<laughs> ยังรออยู่
เอ อนะฮะเขาบอกว่าหลังจากนั้นครับก็ได้มีโอกาสไปเซ็นสัญญานะฮะกับทางต่างประเทศ
<laughs> ค่ะอ่ะ ค่ะ อืม
ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยห้าปีนะฮะเรียกได้ว่าก็มีผลงานหลากหลายเรื่องนะฮะไม่ว่าจะเป็น Johnny ทูนะครับรวมไปถึง
ค่ะ อืม
สิบสอง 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 เรื่องที่อย่างที่บอกไปมีภาพหลุด
อ่ะฮะ
ออกมากันแบบนั้นนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายเรื่อง
ใช่ ค่ะ
มากๆนะที่หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยซาร่าไปเป็นนางเอกเกรด
อ่ะฮะ
C เกรด B หรือเปล่า
เออ อะไรประมาณแบบนี้
ก็จริงจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะไปฮอลลีวูดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่อยู่ดีเราไปเป็นใครไม่รู้
ค่ะ อ่ะฮะ
แล้วจะไปเป็นดาราเกรด A ของเขาซึ่ง
เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าดาราเกรด
มันลำบากมันลำบากอืม
A ของฮอลลีวูดเนี่ยบางคนเนี่ยเขาก็เริ่มจากเกรด C ก่อนนะถึงค่อยไต่อันดับขึ้นไป
ใช่ใช่คือต้องไต่มา
เขาก็เหมือนวงการบันเทิงไทยบ้านเรานั่นแหละเพียงแต่ว่าพอมีชื่อเสียงปุ๊บเนี่ยการอัปเดตเรื่องของระดับเขาเรียกว่าของดาราค่ะไม่ใช่ค่าตัว
ใช่ครับ ค่าตัว อืม
การอัปเดตของดาราเนี่ยมันก็จะขึ้นไปตามระดับของความสามารถแล้วก็ค่านิยมนั่นเองค่ะก็ซาร่าเองก็เหมือนกันค่ะก็เป็นอีกหนึ่งนะคะหนึ่งสาวที่นะคะมีความฝันค่ะที่อยากจะไปโลดแล่นอยู่บนการฮอลลีวูดค่ะเหมือนกับดาราสาวหลายๆคนค่ะที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับทางฮอลลีวูดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณนิโคลเทริโอเองหรือแม้แต่น้องพิงกี้สาวิกาของเรานะคะมาครั้งนี้ค่ะคุณอาซาร่านะคะมาลากุลเลนของเราค่ะก็เป็นอีกหนึ่งสาวค่ะที่
ใช่ครับ อืม ครับ ใช่ ครับ ครับ อืม ครับ
จะขอเดินตามฝันของตัวเองค่ะ หลังจากที่บอกไปแล้วว่าไอ้เรื่อง สิบสองขีดสิบสองขีดสิบสอง เนี่ยนะคะมันหลุดออกมาเป็นภาพเนี่ยนะจ๊ะ
ครับ อืม
เป็นภาพหน้าอกที่เปลือยหลายคนก็เลยมองว่าเฮ้ยซาร่าลงทุนขนาดนี้เหรอไปอัปเกรดหน้าอกตัวเองนะเพื่อที่จะเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้นะเพื่อให้เขายอมรับอย่างนั้นเลยเหรอซาร่าบอกว่าช่วงนั้นนี่คือตกใจมากแล้วก็ยอมรับว่าเครียดมากๆกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าการทำงานอย่างที่บอกไปนะคะถ้าเกิดทีมงานต่างประเทศเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะใช้คำว่าตัวจริงเสียงจริงเขาจะไม่ค่อยใช้
ใช่ เออ ครับ ครับ อืม ครับ อืม ใช่
stand-in ในการเล่นสักเท่าไหร่
คือสังเกตอะอย่างไททานิกที่เราเคยดูกันเป็นไงครับ
ค่ะ อ่ะฮะ
ก็เปลือย ก็มีเหมือนกัน
ใช่ใช่แต่อยากให้มองว่ามันเป็นอารมณ์ศิลปินหรืออารมณ์ศิลป์เท่านั้นเองเป็นแค่หนึ่งหนึ่งฉากนะคะ
อืม ครับ ใช่
เพื่อจะถ่ายทอดความรู้สึกของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีต่อผู้ชายที่เรารัก
ประมาณนั้นอืม
ก็แค่นั้นเองค่ะแต่อย่างที่บอกไปว่าสังคมไทยของเราค่ะมันเป็นเรื่องที่มันละเอียดอ่อน
ครับ
มันยังยอมรับกันไม่ได้
ใช่ แล้วคือคุณซาร่าก็บอกนะ
อ่ะฮะ
บอกว่าปกติเวลาอาบน้ำก็ไม่แก้ผ้าเหรอ
อ่ะฮะ ก็ไม่ ก็เออนั่นน่ะสินะมันก็เป็นเรื่องปกติหรือบางทีถ้าเราเป็นไปว่ายน้ำในสระส่วนตัวบางทีบางคนก็ไม่ได้ใส่
คือหลายๆคน ประมาณนั้นอืม อืม
บิกินี่หรือว่าชุดว่ายน้ำเพราะว่าถือว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวหาส่วนตัวถูกไหม
ครับครับ ใช่ครับ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมองให้มันเป็นเรื่องปกติไป
อืม
แล้วเพราะว่าภาพที่มันหลุดออกมานี่แหละค่ะพี่เต้ยคะ
ครับ
มันเลยทำให้เธอเนี่ยกลับมาเป็นกระแสอีกหนึ่งครั้งอย่างที่บอกไปหลายคนก็จับจ้องนะคะรวมทั้งมีภาพนะคะหลังจากนั้นออกมาอีกเป็นเซตเซตเซตอีกหลายหลายรูป
อืม ใช่ถ้าจะไม่ผิดจะเป็นถ่ายแฟชั่น
ใช่
แล้วก็แบบว่าเป็น ซีทรู
ซีทรูเป็นเสื้อกล้ามที่เปิดเผยมากขึ้นหลายคนมองว่าสมควรไหมถามว่าสมควรไหมในความรู้สึกพี่ซาร่าโตแล้ว
ใช่ ครับ อืม อืม คือและที่สำคัญคือ
บรรลุนิติภาวะแล้ว
เขาถ่ายที่ต่างประเทศ
จากประเทศและเป็นงานของเขานะคะพี่ว่าถ้ามองกันเนี่ยก็คือน่าจะมองว่ามันเป็นเรื่องของศิลปะมากกว่านะคะมันเป็นการทำงานอีกหนึ่งแขนง
อืม ครับ อืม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  ครับ
ที่ทุกคนเนี่ยต้องมีโอกาสที่จะก้าวก้าวก้าวเดินต่อไปถ้าเรามัวแต่มองอยู่ในกรอบหรือแค่จะเกินไปเนี่ยมันก็จะดูมันดูเหมือนบังคับตัวเองอะ
ถูกต้อง ใช่ครับ
ลองเปิดโอกาสให้คนอื่นเขาดูบ้าง
คือบอกว่าเขาเลือกเส้นทางของเขาและ
ใช่ใช่
ก็ต้องยอมรับในความคิดเห็นของเขาว่าเอ้ย
เออ
มันเป็นแบบนี้นะกว่าที่จะไปถึงจุดสูงสุดมันมันเป็นทางมันต้องมีอย่างนี้อยู่แล้วอืม
ถูกต้องค่ะ อ่าถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยนะคะการที่จะได้มาในความสำเร็จเนี่ยอาจจะต้องผ่านอุปสรรคอะไรมาหลายอย่างแต่ถ้า
ครับ อืม
ผ่านพ้นไปได้แล้วเนี่ยนะคะถือว่าสุดยอดมากค่ะวันนี้ค่ะซาร่านะก็เลยขอกลับมาเยือนกับ
ครับ
เอฟ เอช เอ็ม อีกสักหนึ่งครั้งค่ะ
ครับ
ในเขาเรียกว่าจัดเต็มความเซ็กซี่สไตล์อินเตอร์ด้วยชุดชั้นในในเซตนี้นั่นเองค่ะ
อืม ครับ
นะดูหน้าปกกันก่อนค่ะ
นี่ครับเมื่อกี้อย่างอย่างอย่างที่เขาบอกไปก็ต้องเขาต้องบอกด้วยว่าสไตล์อินเตอร์
ใช่ใช่เรามาดูด้านในกันดีกว่านะจ๊ะเรียกได้ว่าเมื่อกี้แอบดูแล้วนะคะร้องซีดเลยทีเดียวค่ะพี่เต้ยค่ะนะจ๊ะสำหรับน้องซาร่าของเราเองค่ะเขาบอกว่าซาร่ามาลากุลเลนแวะกลับมาทักทายอีกครั้งหลังลุยงานหนักที่ฮอลลีวูดค่ะคนนี้เธอมาในคอนเซปต์ของชุดชั้นในสวยๆที่ขับความเซ็กซี่ของเธอให้ยิ่งโดดเด่นกว่าทุกๆครั้ง
นะฮะเออ อืม เป็นไงบ้างครับ อ่าฮะ อ่าโอ้โห ครับ อืม ครับ
ที่ผ่านมา
อ่ะ
ดิฉันจะไม่พูดอะไรแต่จะใช้ภาพเป็นการบอกเล่าแทน
ครับ
นี่นะคะเออนะว่ามันเซ็กซี่จริงๆนะคะนอกจากที่บอกไปแล้วข้างต้นว่าการกลับมาครั้งนี้นะคะ
ครับ อืม
ในวงการบันเทิงไทยนะหลังจากที่ซาร่าเนี่ยนะคะหายไปพักใหญ่ๆนะคะไป
ใช่
เออเขาเรียกว่าไป
เล่นไปโกอินเตอร์
อืมนะคะ
ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ
ตามหาความฝันของตัวเองค่ะครั้งนี้ซาร่าก็ขอกลับมาทวงบัลลังก์สาวเซ็กซี่รวมไปถึงนางแบบชั้นนำของวงการบันเทิงไทยบ้านเราอีกครั้ง
ใช่ครับ ครับ ถูกต้องนะครับ
นี่ไงถ้าต้องบอกว่าถ้าเป็นงานแฟชั่นโชว์ใหญ่ๆระดับประเทศต้องมีสาวคนนี้ติดหนึ่งในนางแบบที่เดินแบบบนแคทวอล์กแน่นอน
คือต้องเป็น finale กับทุกๆงานนะคุณซาร่ามาลากุเลนนะเออสวยมาก
จริง อันนี้คือเรื่องจริงนะคะสำหรับซาร่าของเรานั่นเองค่ะ
ครับ
ก็อย่างที่บอกไปเนี่ยถ้ามองเนี่ยหลายคนบอกว่าเฮ้ยมันโป๊ไหมมันก็คือชุดชั้นในที่มันขายในห้างสรรพสินค้า
อืม ใช
คุณคิดให้มันดูให้มันเออมันเป็นศิลปะว่าเขาต้องถ่ายทอดโดยให้ผู้หญิงใส่เพราะผู้หญิงดูแล้วเออจะได้รู้สึกว่าอยากจะซื้อใส่
่ อืม อ่าเป็นเจ๊เห็นใส่สวยอย่างนี้อยากซื้อใส่ไหมเป็นไงล่ะ
ฮะ อยากซื้อถ้าอยากซื้อให้คนที่บ้านใส่ปะล่ะ
อยากครับนะฮะเพราะว่าอย่างที่รู้กันหุ่นนางแบบคือมันใส่อะไรมันก็ดูดีทั้งนั้น่นะฮะเออ
เออเห็นไหม เออ ใช ใช่เป็นเราเราก็อยากซื้อคืออยากให้มองว่ามันเป็นแค่การขายสินค้า
อืมประมาณนั้นครับ
ผ่านผ่านดาราที่มีหุ่นดีๆหุ่นสวยๆ
ครับ
นะคะอ่ะมาดูรูปนี้กันบ้างค่ะ
นี่
อืมก็เรียกว่าสวยสดใสนะตามสไตล์ของซาร่ามาลากุลเลนของเรา
รูปรูป รูปซ้ายนะฮะบอกก่อน
ฮะรูปซ้ายรูปซ้ายค่ะรูปซ้าย
<laughs> รูปขวานี่ไม่ใช่นะ
ชุดชั้นในชุดสีม่วงนี่นะคะ
เออ โอเค
ก็ธรรมดาลายเสือดาวนิดหน่อยอะไรประมาณแบบนี้อ่ะ
ครับครับครับ
แต่ว่ารูปนี้คือรูปหน้าปกนั่นเองค่ะที่มันทำให้หลายคนบอกว่าตั้งกระแสว่าเธอเปลือยครั้งนี้คุ้มแล้วหรือ
อืม ผมว่ามันก็โอเคนะ
ฮะ นะ
มันก็
คุ้มหรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้าถามพี่พี่ว่าการได้เปิดประสบการณ์ตัวเองนะคะออกจากกรอบที่ตัวเองมีอยู่แล้วไปเปิดประสบการณ์นอกบ้านไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ
อืม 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 ครับ
แต่สิ่งที่ได้มามันมากกว่านั้นเนี่ยพี่ว่าก็คุ้มนะ
ใช่ ครับ
เอออ่ะดูรูปนี้ด้วยค่ะอืมเป็นไงล่ะซาร่าจัดเต็ม
จัดเต็มจริงๆสไตล์อินเตอร์
จริงๆนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าใครก็จะใส่ได้นะจ๊ะชุดชั้นในแบบนี้ <laughs> อ่า
นะถูกต้องครับ หุ่นต้องดีจริงๆนะเออ่
ใช นะคะอ่ะก็เรียกว่า เอฟ เอส เอ็ม นะเขาก็ไม่ได้ทำให้เราผิดหวังอยู่แล้วล่ะหนุ่มๆก็ซีดกันไปอือหือนะจ๊ะแหมเห็นแบบนี้แล้วนะ
ครับ อืม
ฉันละเหนื่อยใจแทนหนุ่มๆ <laughs> อ่ะมาดูรูปนี้กันบ้างนะคะเซ็กซี่เบาๆกับซาร่ามาลากุลเลนเป็นไง
ครับ ต้องนะครับ
อือหือเย้ายวนน่าดูนะ
หุ่นดีมาก
อืม นี่นี่นี่นะ แหม่ อิจฉาจริงๆ
ใช่
อิจฉาตัวฉันเองอิจฉาซาร่าแหละ
เอออ๋อ
เอ อแหม
ทั้งเนาะ
นะ เกิดมานี่มีทุกอย่างพร้อมนะ
อืม
อ่ะนอกจากนี้แล้วค่ะอย่างที่บอกไปนะคะในของ เอฟ เอ็ม ปักนี้ค่ะก็ยังมีบทสัมภาษณ์ของซาร่าให้เราได้รู้นะคะลึกตื้นลึกหนาบานเกี่ยวกับเรื่องของคำติชม
ครับ เออ
เกี่ยวกับว่าเฮ้ยคุ้มแล้วหรือว่าคุณไปเปลืองตัวอะไรประมาณแบบนี้นะคะ
ครับ
อ่ะเขาพูดถึงหนังสยองขวัญสิบสองทับสิบสองทับสิบสองเขาบอกว่าที่คุณเปลือยอกในหลายฉากเรื่องนี้มีคลิปของหนังซึ่งเป็นกระแสในบ้านเราพอสมควร
ครับ อืม
ซาร่าบอกค่ะว่าเป็นเรื่องที่ซาร่าเล่นเป็นผู้หญิงธรรมดาที่แต่งงานแล้วก็ท้อง
อืม
ช่วงที่คลอดลูกนี่เขาบอกอย่างนี้ค่ะก็
อืม
มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นเยอะแล้วพอลูกออกมาก็เหมือนกับว่ากลายเป็นปีศาจตอนแรกแม่ก็ยังรู้อยู่แต่สุดท้ายลูกก็ฆ่าแม่
อืม
แต่ว่ามันออกมาสไตล์ของหนังมันเป็นสยองขวัญนะคะรายละเอียดของงานเนี่ยก็คืออย่างที่บอกไปว่าผู้หญิงที่มีลูกแล้วไง
อืม มันก็
มัน
อืม
คือคือจะให้เขามาปิดมิดชิด
มันก็ไม่ได้
เวลาให้นมลูกอย่างเงี้ยเหรอ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
เอออะไรแบบนี้ก็คือ
คือถ้าจะถ้าจะจะไม่ผิดมันเป็นฉากที่เหมือนว่าเขาโดนจับตัว
อ่ะ ใช่ประมาณแบบนั้น
สักอย่างนึงอาจจะโดนทรมานหรืออะไรจะไม่ได้แล้วประมาณเนี้ยป่ระมาณเนี้ย
ใช ใช่ถูกต้องค่ะแล้วทำไมคุณเขาบอกว่านะคะแล้วทำไมซาร่าเนี่ยถึงยังดื้อที่จะถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ต่อไปเขาบอกว่าเขาบอกว่าซาร่าเนี่ยอยากจะทำค่ะแล้วก็ทนายกับผู้จัดการเนี่ยเขาก็มองว่าซาร่าต้องเล่นบทที่มันน่ารักแต่ว่าเราเนี่ยเบื่อแล้วอยากเปลี่ยนไปเล่นอะไรที่มันดูเป็นตัวของตัวเองให้มากขึ้นค่ะแล้วก็ทนายกับผู้จัดการเขาก็ยังโกรธซาร่าอยู่เลยนะคือพูดพูดแบบขำๆว่ายังโกรธซาร่าอยู่เลยนะคะแต่ถ้ามองแล้วเนี่ยในวงการฮอลลีวูดเนี่ยนะมันเป็นเรื่องปกติมากที่นางเอกจะเล่นหนังที่ต้องแก้ผ้า
ครับ เออยังไงบ้าง อืม อ๋อ อืมอืม อืม
อย่างเช่นแอนเฮทเวย์
อืม
เรื่องล่าสุด
ใช่
เปลือยหมดเลยจ้ะ
ด้วยเหมือนกัน
เขาบอกว่าเป็นงานเป็นศิลปะเป็นสรีระของผู้หญิงไม่จำเป็นต้องปิดบัง
ครับ คือสรีระของผู้หญิงในความรู้สึกผมว่าผมว่ามันสวยนะผมว่ามันสวยนะเอออืม
มันสวย ถูกนะเนี่ยเธอก็ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะแล้วก็นะคะที่สำคัญค่ะนะคะเขาบอกยังมีนักแสดงอีกหลายๆคนนะคะที่ยอมเปลือยกายเล่นเล่นหนังเพราะว่าต้องการให้ภาพเนี่ยมันสมจริงและซาร่าเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่อยากจะให้ภาพของภาพยนตร์เนี่ยมันสมจริงก็แค่นั้นเองค่ะส่วนเรื่องอื่นๆนะคะเรื่องของหัวจงหัวใจนะคะใครอยากจะรู้ตื้นลึกหนาบางว่าตอนนี้ซาร่ามีใครดูแลหัวใจอยู่หรือยังเนี่ยสามารถไปหาดูกันได้ใน
ครับ ครับ เออ ครับ
เอฟ เอช เอ็ม ปักล่าสุดนอกจากนี้ด้านในโอ้โห
ครับ เป็นไงบ้างครับนอกจากสาวซาร่าแล้วยังมีอีกหลายๆสาวนะฮะ
ยังมีสาวๆ <laughs> ที่ทำเอาหนุ่มๆหลายๆคนนี่นะคะอาจจะต้องร้องซิกเลยทีเดียวค่ะรวมไปถึงนะคะในรายการนะคะของเมนของเขาเนี่ยนะจ๊ะกับ Girl Next Door
ครับ อืม ครับ